โอเคนะครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง DXGamer เช่นเคยนะครับ หลังจากที่ไม่ได้อัดคลิปมาเป็นเวลาเนิ่นนานนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาบอกเกี่ยวกับ BlueStacks 5 นะครับว่า ตอนนี้ BlueStacks 5 เวอร์ชันไหนมันเล่นแล้วมันลื่นนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ย BlueStacks นะครับ ผมจะใช้เป็น BlueStacks เวอร์ชัน beta อยู่นะครับ มันมี ตัวเต็มออกมาแล้วแหละนะครับ มันเล่นแล้วมัน lag นี่นะครับ เป็นเวอร์ชัน 5.0.0.7220 นะครับ เป็นเวอร์ชันเก่านะครับ เป็นเวอร์ชันน่าจะเป็นเวอร์ชัน แรกที่ปล่อย beta ออกมานะครับ แล้วเวอร์ชันนี้แหละครับ มันเล่นแล้วมันลื่นดีมันโอเคนะครับ ส่วนใครที่สเปคคอมที่แบบไม่ได้แบบโหดมากอะไรนะครับ เช่นแบบว่าเล่นพอเล่นเกมได้คอมสเปคกลางๆนะครับ เช่นของผมเนี่ยนะครับ เนี่ยสเปคคอมผมก็ไม่ได้แบบว่า แบบแรงนะครับ ก็พอเล่นได้นะครับ ผมลองหมดแล้วนะครับ BlueStacks 5BlueStacks 4 แบบหลายๆเวอร์ชันอะบางเวอร์ชันมันก็ลื่นแหละ แต่ว่าไม่รู้อ่ะ ผมว่าเวอร์ชันนี้มัน work กว่านะครับ โอเค ไปดูการตั้งค่ากันเลยครับ ว่าผมตั้งค่ายังไงนะครับ CPU นะครับ ผมตั้งเป็น 4 core เลยนะครับ RAM ก็ 4 frame rate นะครับ นี่เราไม่ต้องไป ดัน ให้มันถึง 240 นะครับ เราดันแค่ 90 fps พอนะครับ เพราะว่าบางคนน่ะเขาใช้แบบจอ 60 เฮิร์ตซ์อะไรเงี้ย แล้วแบบดันไป 240 ตอนอยู่ใน BlueStacks อ่ะ ตอนในเกมอ่ะมันอาจจะขึ้น 90 หรือว่า 100 อย่างเงี้ย มันก็ ในเกมมันอาจจะขึ้น 90 ถึง 100 หรือ 90 up อย่างเงี้ยครับ ก็ 90 บวกอะไรเงี้ย แต่ผมจะบอกให้ว่าถ้าจอเรา 60 เฮิร์ตซ์เราก็เห็นแค่ 60 เฮิร์ตซ์ครับ มันอาจจะขึ้น 90 หรือ 100 ก็จริงครับแต่ว่าจอเราอ่ะมัน 60 เฮิร์ตซ์มันก็เห็นแค่ 60 มันแหละครับ <laughs> ถึง FPS มันจะวิ่งแบบ 90 หรือ 100 อย่างเงี้ย อันนี้ผมใช้จอ 75 เฮิร์ตซ์นะครับ โอเคนะครับ ปรับตามผมเลยนะครับ เปิด High Frame Rate นะครับ แล้วแสดง Frame Rate ระหว่างเล่นนะครับ โอเค ปรับประมาณนี้นะครับ นี่ ส่วนความละเอียดผมแนะนำนะครับ ใครที่แบบจอ Full HD แบบ 1920 คูณ 1080 เนี่ย ก็เลือกเอาตัวนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าผมลองเอาตัวนี้แล้วมันก็ชัดนะ แต่ว่า บางทีอ่ะเวลาบวกอะไรเงี้ยแบบมันมีอาการ lag นิดนึงนะครับ แต่ว่า 1,600 เนี่ยชัดเลยนะครับ แล้วแต่คนถนัดนะครับ ส่วนผมจะเอาเป็น 1,600 นะครับ แล้วก็ความละเอียดของพิกเซลเนี่ย เป็น 240 dpi นะครับ เอาตามนี้เลยนะครับ ลองปรับตามนี้ดูนะครับ ลองปรับตามผมดู ส่วนอันนี้นะครับ ปรับเป็นประสิทธิภาพ แล้วก็ OpenGL นะครับ ส่วนใครที่มีการ์ดจอค่ายเขียวก็ติ๊กตัวนี้ไปเลยนะครับ ถามว่าค่ายแดงติ๊กได้ไหม ก็ลองติ๊กดูนะครับ <laughs> ถ้ามันมีติ๊กก็ติ๊กไปเถอะนะครับ แต่ถ้าแบบเราติ๊กไปแล้วแบบมัน lag ก็ลองมาปิดดูนะครับ ส่วนอันนี้ ลองถ้าใครคอมแรงๆหน่อยก็ปรับเป็นนี่นะครับฮาร์ดแวร์นะครับลองปรับเป็นฮาร์ดแวร์ถ้าปรับเป็นฮาร์ดแวร์ปุ๊บมันเล่นลองเล่นดูครับว่ามัน lag ไม่ lag ถ้าเล่นแล้วมันไม่ lag ก็ปรับไปเลยครับแต่ถ้าแบบเล่นแล้วแบบรู้สึก lag ๆก็ลองมาปิดดูนะครับ ส่วนอันอื่นก็ นี่ครับตอนโหลดมาใหม่ๆทุกคนน่าจะเคยกันแล้วแหละผมเชื่อว่าทุกคนแบบโหลด BlueStacks เล่นหลายเวอร์ชันมาแล้วเนี่ยมันทุกคนก็รู้อยู่แหละว่าเราต้องเลือกเอานี้นะครับ ASUS ROG 2 อังกฤษด้วยไงล่ะโอเคนะครับเราก็เลือกเอาอันนี้ไปเลยนะครับขั้นสูงไม่มีอะไรมากครับ แค่นี้ครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่ตั้งค่า BlueStacks เสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคนมาคลิกขวานะครับตรงหน้าเดสก์ท็อปเลยถ้าใครมีการ์ดจอค่ายเขียวนะครับส่วนค่ายแดงอันนี้ผมไม่ดูนะครับแต่ว่าใครใช้การ์ดจอค่ายเขียวเนี่ยลองมาปรับตรงนี้ดูนะครับเนี่ย NVIDIA Control Panel ใช่ปะโอเคนะครับถ้าเข้ามาเสร็จแล้วปุ๊บเรามาคลิกอันแรกเลยครับนี่หลายคนมันอาจจะเลือกตรงนี้ให้นะครับตรงกลางนี้ให้เรามาเปลี่ยนครับมาเปลี่ยนเอาตรงล่างนะครับแล้วก็ ถ้ามันอยู่ตรงนี้เราก็ดันมันขึ้นไปสุดเลยครับโอเคปุ๊บสมมุติว่าดันขึ้นไปกด Apply ไปเลยครับโอเครอครับหลังจากนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มาเอาตัวนี้ครับเนี่ยแล้วก็มากดตรงนี้นะครับโอเค 3D อะไรนะโอเคถ้าสมมุติว่าเราเข้ามาหน้านี้แล้วใช่ไหมครับเรามากด add เราเลือกนะครับว่าเราใช้ตัวไหนโอเคนะครับเรามากด add เลยนะครับปุ๊บแล้วก็เลือกนี่แหละครับ BlueStacks Player ใช่ปะมันอ่านอย่างนี้ปะโอเคนะครับถ้าสมมุติว่าเราเลือกมาแล้วเนี่ยมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับขั้นแรกนะครับมาช่องแรกเลยนะครับมาติ๊กตรงนี้อ่านดูตรงนี้เอานะครับดูตรงชื่อเอาแล้วก็ไปทำแล้วก็ไปเปิดตามผมเลยนะครับอันแรกมากดตรงนี้ครับแล้วก็เปิด on นะครับอันนี้คือความชัดนะครับเท่าที่ผมรู้มานี่คือความชัดที่แบบปรับให้มันชัดขึ้นอีกนิดนึงนะครับลองปรับสัก70 60อย่างเงี้ยลองดูครับแบบเล่นลองเข้าไปเล่นดูนะครับ ว่ามันชัดไหมโอเคครับอันที่2นะครับนี่ อ่านชื่อตรงนี้นะครับลงท้ายด้วย GPU เนี่ย การ์ดจอเรานะครับว่าเราใช้ตัวไหน เนี่ยผมใช้เป็น NVIDIA GeForce GTX 1050นี่ครับผมก็ติ๊กตัวนี้เลยนะครับ ส่วนอื่นเนี่ยปรับตามผมเลยนะครับอ่านชื่อเอานะครับนี่อันนี้ปรับเป็น off นะครับ OLD เนี่ยปรับเป็นตัวนี้นะครับเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเลยไม่ไหวนะมาครับส่วนต่อไปลงท้ายด้วย Q เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไรนะปรับตามผมเลยนะครับเนี่ยปรับเป็น High อะไรเนี่ยอันที่3อันที่4เนี่ย on แล้วก็ปรับตามผมเลยนะครับเนี่ยปรับตามผมทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็ลองกด apply ลองเข้าเกมดูนะครับแล้วปรับอะไรตั้งค่าเสร็จ หมดแล้วใช่ไหมครับต่อไปเป็นการ root นะครับเป็นการ root นะครับนี่มา ขั้นแรกนะครับเราปิดโปรแกรมไปก่อนปุ๊บนะครับ เรามาที่นี่เลยครับเราไปหาโฟลเดอร์ที่เราติดตั้ง BlueStacks ไว้นะครับ นี่ไปหาตัวนี้ไปหาชื่อนี้ครับ BlueStacks อะไรเนี่ย แล้วก็ NXT เนี่ยไปหาตัวนี้นะครับนี่ สมมติว่าใครติดตั้งอยู่ไดดีก็ลองไปหาอยู่ไดดีเนี่ยครับ ถ้าสมมติว่าเราติดตั้งอยู่ไดซีแล้วก็มาหาตัวนี้นะครับ ที่มันลงท้ายด้วย NXT เนี่ยครับ ถ้าเราเจอปุ๊บใช่ไหมครับ เราคลิกเข้าไปเลยครับปั๊บ แล้วเราจะเจอตัวนี้ครับ บางคนนะครับมันอาจจะ ขึ้นเป็นอะไรอ่ะมันอาจจะขึ้นเป็นกระดาษสีขาวแบบ เนี่ยรูปมันเป็นกระดาษสีขาวแบบมันไม่เป็นเหมือนผมนะครับ ให้ทุกคนมาคลิกขวาครับ มาคลิกขวาตรงนี้ แล้วก็อันสุดท้ายครับ แล้วก็มากดตรงนี้ครับ เนี่ยมันจะมีไอ้นี่ให้เลือกอยู่ครับ ถ้าสมมุติว่ามันเป็นอย่างของผมแล้วเนี่ย ให้ทุกคนคลิกเข้าไปเลยครับ นี่ปุ๊บนะครับ มันจะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้นะครับ ให้เรากด Ctrl F นะครับปุ๊บมากด Ctrl F เสร็จเราเขียนว่า root root อะครับแล้วก็กดตรงนี้ครับปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นตรงนี้นะครับ มันจะขึ้น root แล้วมันจะขึ้น0ให้เราลบครับ ให้เราลบจาก0เป็น1นะครับ แล้วก็กดอีกทีครับปุ๊บนี่ อันนี้ถ้าของใครเป็น0ให้ปรับเป็น1เลยนะครับ เขียน1ปุ๊บ แล้วถ้าสมมติเราเขียน1เสร็จแล้วนะครับ มากดตรงนี้อีกเหมือนเดิมครับ ปุ๊บ ถ้าของใครเป็นเลข0เหมือนเดิมก็เปลี่ยนเป็น1นะครับ ลบลบแล้วก็เขียนเป็น1โอเค ปุ๊บ กดไปเรื่อยๆครับ กดแล้วก็เปลี่ยน จาก0เป็น1ให้ทุกอันเลยครับ นี่ ถ้าสมมุติว่า เรากดจนมันขึ้นหน้าตาอย่างนี้เรากดโอเคไปเลยครับปุ๊บ แล้วก็ปิดหน้าต่างนี้ไปเลยครับ แล้วก็กด Ctrl S คือ save นะครับ Ctrl S save ไปเลยครับ โอเค แค่นี้ครับ การ root ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ปิดตรงนี้ไปเลยนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เรา root ไปแล้ว เราก็กดเข้า BlueStacks เลยนะครับ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไม BlueStacks ของผมมันเยอะ อันนี้คือ BlueStacks ผมลองเล่นมาหลายเวอร์ชันมากนะครับ อันนี้ก็คือ BlueStacks 5 ตัวเต็มนะครับ แต่มันเล่นแล้วมัน lag อ่ะ ผมเลยไม่ชอบนะครับ อันนี้ก็ BlueStacks เวอร์ชันล่าสุดเวอร์ชัน4นะครับ ล่าสุด ผมก็ลองเล่นมาแล้ว มัน lag ผมก็เลยไม่เล่นนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เรา root เสร็จนะครับ เราไปโหลดแอป root มาเช็คดูนะครับว่า BlueStacks ของเราเนี่ยมัน root ผ่านหรือยังนะครับ นี่เราก็พิมพ์ไปว่า root นะครับ นี่มันจะเจอแอปนี้นะครับ root ซึกซึกซึกอะไรไม่รู้นะครับ ลองเปิดเข้าไปดูปุ๊บนี่นะครับ มันก็จะขึ้นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ให้เราเช็คดูว่า BlueStacks ที่เรา root ไปเมื่อกี้มันผ่านไหม ถ้ามันผ่านมันจะขึ้นสีเขียวอย่างนี้นะครับ ถ้าเรา root ผ่านมันจะขึ้นสีเขียวอย่างนี้นะครับ มันก็ผ่านหมดแหละ ถ้าทำตามผมทุกขั้นตอนนะ โอเคครับ หลังจากที่เรา root เสร็จแล้วนะครับเราก็ปิดไป แล้วก็ลองโหลดเกมมาเล่นดูครับ เดี๋ยวผมจะ test FPS ดูนะครับว่า มันจะได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมเข้าเกมแป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เรา root และตั้งค่าทุกอย่างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเปิดการตั้งค่าของผมมาดูนะครับ ว่าผมจะตั้งค่าในเกมยังไงนะครับ กราฟิกเนี่ยผมจะเปิดระดับสูงเลยนะครับ แล้วก็ความคมชัดเนี่ยเปิดขั้นสูงไปเลยนะครับ ถ้าสมมติว่าเราปรับมาเป็นทั่วไปเนี่ยภาพมันจะไม่ชัดนะครับ ส่วน Shadow เนี่ยผมแนะนำให้ปิดนะครับ ถ้าแบบเครื่องใครไม่แรงจริงนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเครื่องใครแรงหน่อยนะครับ ก็เปิดเล่นดูนะครับว่า มัน lag ไหม ถ้า lag ก็มาปิดนะครับ ถ้าไม่ lag ก็เปิดเลยนะครับ แต่ถ้าเครื่องใครเปิดได้แล้วแบบเล่นลื่นนะครับ ก็แนะนำให้เปิดเลยนะครับ ลองปรับดูนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ย ปรับตามนี้เลยครับกราฟิกระดับสูง ภาพคมชัดระดับสูง Shadow ปิดไปเลยนะครับ ส่วนอันนี้ความสว่างหรือสดใสเนี่ยแล้วแต่คนจะชอบเลยนะครับ ส่วน frame rate สูงนี้ต้องเปิดอยู่แล้วนะครับโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลอง test frame rate ในโซนฟรีสไตล์ดูนะครับว่ามันจะลื่นไหมโอเคนะครับ มาเรามา test frame rate กัน ตอนนี้อยู่ที่ 80 มันก็ประมาณนี้แหละครับ มันก็ขึ้นขึ้นลงลง 79 อะไรเงี้ยนะครับ บางทีแบบเจอ ศัตรูเยอะๆนี่ก็ประมาณ 60 ได้นะครับ ก็เล่นได้อยู่นะครับ ก็ไม่ lag เท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ลื่นนะสำหรับผมผมลื่นนะ ลองไปปรับกันดูนะครับ แต่ถ้าตั้งค่า BlueStacks เนี่ยลองปรับตามผมดูนะครับ ปรับตามผมหมดทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็ตั้งค่าตรง NVIDIA เนี่ยก็ลองปรับตามผมดูทุกอย่างเลยนะครับสำหรับคอมที่แบบสเปคไม่ค่อยแรงมากนะครับลองปรับตามผมทุกอย่างดูนะครับทำตามผมทุกขั้นตอนห้ามลัดหรือว่าห้ามกอคลิปนะครับ <laughs> มันอาจจะพลาดแบบสิ่งเล็กๆน้อยๆไปนะครับ มันก็ลื่นนะ ผมว่าลื่นเลยแหละ ไม่ต้องเน้นแบบภาพสวยแบบปรับสุดทุกอย่างนะครับเราแบบเล่นเอาแบบ พอแบบมันลื่นๆอ่ะ เล่นแบบลื่นๆแบบเล่นเรื่อยๆดีกว่านะมันอาจจะแบบคอมบางคนเนี่ยมันอาจจะแบบสเปคยังไม่โหดเท่าไหร่นะครับนี่ครับ frame rate ก็อยู่ประมาณ 90 88 90 เนี่ยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ส่วนใครที่ยังหา BlueStacks เวอร์ชันแบบ ลื่นๆก็ลองทำตาม หรือว่าลองโหลดเวอร์ชันนี้มาดูนะครับ มันอาจจะลื่นก็ได้นะครับ มันอาจจะเหมาะสมกับสเปคคอมของเรานะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะถ้าใครมีปัญหาหรือว่ามีคำถามอะไรก็เม้นถามได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ